ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วยคิดช่วยทำเช้าวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์ต้อนรับเปิดเทอมกันนะคะ หลาย ๆ โรงเรียนเปิดเทอมกันบ้างแล้ว หลาย ๆ โรงเรียนกำลังจะเปิดเทอมคุยกันเรื่องของอนาคตของเด็กไทย เราควรจะวางแนวทางอย่างไร มีต้นแบบมีตัวอย่างที่จะเลือกมาพิจารณาเอามาเป็นแนวทางในการเติบโตของลูกหลานเราหรือไม่อย่างไรนะคะ วันนี้เราจะมาช่วยคิดช่วยทำกันกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตท่านคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มาที่มสวเหมือนเดิม
พูดถึง ใช่วันนี้ขออนุญาตมาที่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์นะคะที่ลาดพร้าวใช่แล้วนะคะ
เปลี่ยนบรรยากาศ โอโถงโอโถงโอโถงครับ
ก็มาสวนสบายๆยามเช้าแบบนี้เหมือนกันนะคะอาจารย์พูดถึงเรื่องของเด็ก
อากาศดีใกล้
อาจารย์ก็ยังทำงานวิจัยติดตามเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการเรื่องของเด็กเรื่องของคนไทยอยู่นะคะอาจารย์
ทำวิจัย ตอนนี้จะพยายามเน้นเรื่องจริยธรรมคุณธรรมอุดมการณ์แนวคิดรวมไปถึงเรื่องของเตรียมอาเซียน เด็กเขามีความเตรียมพร้อมอย่างไรเพราะว่าภาษาอังกฤษเราอยู่อันดับ9 เราก็หวังว่าจะบอกให้รัฐบาลเขาว่ามันควรจะขยับมาเป็นอันดับ3อันดับ4รองจากสิงคโปร์มาเลเซียได้อย่างไรบ้าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามทำเรื่องนี้ด้วย
อ๋อเรื่องภาษาก็สำคัญหญิงว่า
แต่วันนี้อยากชวนคุยเรื่องนี้ให้คุณหญิงชวนคุยเรื่องของอุดมการณ์ของเด็กไทยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเผอิญว่ามีเด็กผู้หญิง ของปากีสถานนั่นนะฮะมาลาล่าเนี่ย
เอามาลาลาค่ะค่ะที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจริงๆเด็กคนนี้เราก็ติดตามมาหลายปีแล้วนะคะอาจารย์ตั้งแต่สมัยที่เขาออกมาเคลื่อนไหว
ใช่ ครับ
เรื่องของสิทธิผู้หญิงเพราะว่าจริงๆผู้หญิงอินเดียกับผู้หญิงปากีสถานเนี่ย โดนกดขี่มากจะเห็นจากข่าวท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะข่าวเรื่องการถูกผู้หญิงถูกข่มขืน
ครับ โอ้โห
ถูกการเหยียดหยามเรื่องอะไรต่างๆมากมาย
คือยังไม่อยากก้าวล่วงเรื่องศาสนาแต่จะบอกว่าเด็กหญิงมาลาลาเกิดปีเดียวกับผมจบปริญญาเอกนะปี 40นะ
คิดว่าเกิดปีเดียวกับอาจารย์ <laughs> เกิดเดียวกับอาจารย์จบ
คือเกิดวันที่ 16 กรกฎาคม 2540 ซึ่งปีนั้นปีที่ผมจบปริญญาเอกนะฮะผมมานั่งนึกว่า17
อ๋อ
ปีที่ผ่านมาเราทำอะไรที่มีอุดมการณ์ขนาดไหนหรือไม่แต่เด็กคนนี้เนี่ย17เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถูกประกาศได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องที่รางวัลโนเบลไม่ใช่เรื่องธรรมดาเรื่องใหญ่
ใช่ค่ะ
ก็เลยย้อนไปดูแล้วศึกษา วิ่งดูในประวัติเขาอะไรเขาแล้วเนี่ยเด็กคนนี้ไม่ได้ต่อสู้เพียงแค่ว่าโทษนะถูกตาลิบันยิงนะฮะเขาต่อสู้ก่อนนั้น
ค่ะกลับมาก่อนหน้านั้นแล้วใช่
หน้านั้น 4-5 ปีตั้งแต่อายุ 11 ตั้งแต่อายุ11 12 เพราะเหตุว่าเขาอยู่ดีๆของเขาเนี่ยผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันเหมือนชายแดนจังหวัดเชียงรายกับอีกชายแดนหนึ่งเขาอยู่อย่างนั้นเขาอยู่มุมนั้นปรากฏว่าตาลิบันเนี่ยก็อัฟกานิสถาน
ตั้งแต่ 12 ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปากีสถานเนี่ยก็จะมีจังหวัดเขาเรียกสวัสดเป็นหุบเขาดูดีมีโอเป็นที่ท่องเที่ยวเขาอยู่อย่างนั้นแหละฮะก็เรียนหนังสือปกตินะฮะภาษาอังกฤษฝึกฝนเองเมื่อก่อนพูดไม่ได้ก็ฝึกฝนเองจากคุณพ่อพ่อเป็นครูนะฮะพอจากนั้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตาลิบันก็เข้าควบคุมก็ขยายอาณาจักรมาย่านนี้ด้วยก็เหมือนกับ
ค่ะ
ย่านอัฟกานิสถานแล้วก็ย่านนี้ด้วยคือเมืองนี้ก็ถูกปกครองเลยและประกาศสั่งว่าให้เด็กผู้ชายเรียนหนังสืออย่างเดียวเด็กผู้หญิงห้ามเรียนหนังสือเขาก็ต่อสู้เลย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
มุ่งมั่นต่อสู้แล้วก็ให้สัมภาษณ์คือเขียนบล็อกไปที่ BBC ก่อน
ค่ะ
ไม่นั้นไม่นานเนี่ย วิทยุของปากีสถานก็เริ่มเห็นความสำคัญกลุ่มสิทธิมนุษยชนก็อังกฤษก็เริ่มเข้าไปปรากฏตาลิบันก็ขู่ว่าอย่าทำอย่างนี้นะขู่ทั้งพ่อครอบครัวชุมชนนะถ้าเรียนหนังสือเนี่ยจะทำนะก็เลยเผาโรงเรียน100
ค่ะค่ะ
กว่าโรงเรียนในย่านนั้นหมด
ค่ะ
เด็กก็ต่อสู้ยังเรียนหนังสืออยู่
อืม
แล้วก็คิดแล้วช่วงหนึ่งเนี่ยตาลิบันก็เบาลงหลังจากที่โอซามาบินลาเดนถูกฆ่าตาย
ค่ะ
ก็กลับมาเรียนก็ยังขู่อยู่ วันหนึ่งก็เมื่อวันที่ เข้าใจว่าเดือนตุลาคมนะฮะผมจดไว้ในวันที่ 9 ตุลาคม 2511 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปบนรถเลย
ค่ะคือไปจ่อยิงตอนนั้นอยู่ในรถโรงเรียน
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ถามว่าคนไหนคนไหนมาลาลาเด็กก็เงียบหมดตกใจหมดเอาคนหน้านี่แน่ตาจำได้ยิงก็3
มาลาล่าใช่ใช่ เราดูข่าวกันอยู่
นัด
ยิงเข้าหัวเลยจ่อยิงเลยค่ะอุ้ยแต่
ยิงเข้าหัว โหดร้ายไหม
คือนะ
มนุษย์นะมนุษย์นะ
ก็ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะเด็กคนนี้เขาก็รอดตายมาปาฏิหาริย์เนี่ยส่งไปรักษาที่อังกฤษ
ผู้ชายนะ ฮะ ตอนตาย ก็จับเกณฑ์ฐานเป็นภาษาอังกฤษ
แบบ
ทางประเทศอังกฤษเนี่ยดูแลเต็มที่มาก
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่อังกฤษอยู่
อยู่ที่อังกฤษพ่อแม่ด้วยนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
ค่ะค่ะก็ยกไปหมดเลย
แต่ที่อยากจะคุยคุณหญิงก็คือ
อ่ะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะหามาว่าประเด็นนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเด็กไทยบ้างนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
เอา กับ ควรจะมีอย่างไรบ้าง ครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 029454555 และที่ซอยทองหล่อ 027148888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
จังหวัดสระแก้วร่วมกับกรมการท่องเที่ยวและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในทุ่งแสนสุข เทศกาลความสนุกคืนความสุขให้ทุกคน พบกับอุ้มกสิยา 3 2 1 อัพสุพนัท ตั๊กลีลาและนุ้ยเชิญยิ้ม และฮาไปกับตลกคณะสุเทพสีใสพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน 2557 ณ สวนกาญจนาภิเษกร9อรัญญประเทศ ประตูเปิดบ่าย 4 โมงเริ่มแสดง 6 โมงเย็นเป็นต้นไป งานนี้เข้าชมฟรี
เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะ Mosquito Magnet Black Hole และสเปรย์ไล่ยุง Black Hole ช่วยปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุง ด้วยระบบที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
จังหวัดสระแก้วร่วมกับกรมการท่องเที่ยวและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในทุ่งแสนสุข เทศกาลความสนุกคืนความสุขให้ทุกคน พบกับอุ้มกสิยา 3 2 1 อัพสุพนัท ตั๊กลีลาและนุ้ยเชิญยิ้ม และฮาไปกับตลกคณะสุเทพสีใสพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน 2557 ณ สวนกาญจนาภิเษกร9อรัญญประเทศ ประตูเปิดบ่าย 4 โมงเริ่มแสดง 6 โมงเย็นเป็นต้นไป งานนี้เข้าชมฟรี
ฮัช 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 มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว
งานเลยเราใจดิ มิสุมารุให้
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมจัดการประกวดผู้สูงวัยสุขภาพดี ประจำปี 2558 ชิงโล่รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชายหญิง อายุ 60 ปีขึ้นไป มีภูมิลำเนาในเขตกรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามได้ที่ 022564791
จับตาการลงประชามติแคว้นกาตาลุญญาแยกตัวจากสเปน กาตาลุญญาสำคัญอย่างไร เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวจากนครบาร์เซโลนา ในรายการพิเศษกาตาลุญญา Decides 5-10 พฤศจิกายนนี้ ทางช่อง 3 Original และ SD ช่อง 28
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแคปซูลเพชรสังฆาตจากเวชพงศ์โอสถ AIS ขอเชิญชวนน้องๆว่าที่บัณฑิตทุกคนเข้าร่วมกิจกรรม AIS แนะแนวว่าที่บัณฑิตก้าวสู่วัยทำงานที่สดใสปีที่ 7 ตอน Fit in Your Future เลือกอนาคตงานในแบบคุณ ในวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้ ณ โรงละครอักษราซอยรางน้ำกรุงเทพ มาร่วมเปิดรับประสบการณ์ดีๆที่หาไม่ได้จากในห้องเรียน และค้นหาตัวเองเพื่อเลือกสมัครงานในแบบที่เป็นคุณ พร้อมเปิดโอกาสทดลองสัมภาษณ์งานจริงและร่วมกิจกรรมสนุกอีกเพียบ สนใจสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ www.sanlak.net หรือ www.facebook.com/ais.jobtalent หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 0844663366
กลับมาช่วยคิดจะทำกันต่อยังอยู่กับอาจารย์ดรชลวิทย์นะคะอาจารย์กำลังพูดถึงเรื่องของมาลาลา ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงตอนนี้ก็โตเป็นวัยรุ่นแล้วนะคะได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ
วัยรุ่น
ซึ่งได้รับร่วมกับชาวอินเดียอีกคนหนึ่งนะคะในสาขานี้ด้วยกัน
ใช่ฮะ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าความเคลื่อนไหวแล้วก็ความกล้าหาญของเธอเนี่ยถือว่าเป็นตัวอย่างของเด็กผู้หญิง
ครับ ครับ
ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเด็กผู้หญิงไทย หรือว่าเด็กไทยควรจะดูเป็นแบบอย่างในเรื่องอะไรได้บ้างคะอาจารย์
เด็กคนนี้เนี่ยแม้แต่คุณไกรลาศสัตยาสิเนี่ยก็ชาวอินเดียเนี่ยเขาต่อสู้ของเขามาเกือบ30-40 ปีเขาเอาแนวของคานธีคืออหิงสาต่อสู้คนสนับสนุนไม่สนับสนุนเอาแต่กลับมา
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ อหิงสาค่ะ
มาลาลาต่อสู้เรื่องอะไรฮะต่อสู้เรื่องขอเรียนหนังสือ
ค่ะสิทธิของเด็กผู้หญิงค่ะ
ขอให้เด็กผู้หญิงเรียนหนังสือนะฮะ ขอเท่านั้นอ่ะ
มันนึกถึงเด็กบ้านเรานะ เคี่ยวเรียนนะลูกนะช่วยไปเรียนหน่อยนะเคี่ยวเข็นทุกอย่างเรียนนู่นนี่นั้นไอเด็กก็ยังไม่อยากเรียนเนาะ
ไม่ไปไม่ไปโดดเรียนครูบอกว่าวันนี้หยุดคันโอ้แย่แล้ว
ไอ้นั่นก็ ไอ้นั่นก็ดิ้นรนอยากเรียนไอ้นี่ก็ไม่อยากเรียน
นะ แต่ไม่ได้ทั้งหมดนะไม่ได้หมดนะ
ค่ะค่ะเด็กรักเรียนก็มีเด็กรักเรียนเด็กขี้เกียจก็เยอะ
รักเรียนนะรักเรียน เยอะเยอะนะโรงเรียนหลายโรงเรียนนะฮะลูกคุณหญิงก็โอ้โหรักเรียนอยากจะไปเรียนหนังสือนะ
ค่ะ <chuckles> ชอบอันนี้ชอบไปโรงเรียนค่ะ
ชอบไปโรงเรียนแต่เด็กบางคนเนี่ยผมอยากจะบอกว่า อุดมการณ์ของเด็กไทยเนี่ยผมคิดว่าหลายคนมีแต่หลายคนเนี่ยวันๆก็โทษนะ materialism
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือบ้างอะไรบ้างวันๆก็จะยุ่งแต่นั่งสังคมที่เราเคยคุยกันนะ
อืม ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่ากรณีของ มาลาลาเนี่ยถ้าจะให้เด็กไทยสำนึกนิดนึงอยากให้ลงไปดูใน YouTube ตอนที่พูดที่ UN
ค่ะ
14 นาทีเด็กจากภาษาอังกฤษไม่ได้เลยเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก
อืมอืม
4-5 ปีฝึกผสมภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มาเรียนประเทศเขาไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษนะเขาฝึกด้วยตัวเองเขาเขียนบล็อกด้วยตัวเองเรียนรู้
ค่ะ
3-4 ปีเขาฝึกได้แล้วก็สามารถพูด speech ที่ UN ได้เนี่ยประมาณ
สปีชใช่
15 นาทีเนี่ย
ค่ะ
กินใจคนลุกขึ้นตบมือให้เนี่ยผมเลยอยากเชิญชวนว่าลองเข้าไปดูใน YouTube พิมพ์คำว่ามาลาลา speech ที่ UN เนี่ยโอ้โหอันนี้จะเป็นผมว่า inspire ให้กับเด็กผมใช้เด็กในห้องเรียนดูเลยนะฮะว่าเด็กหลายคนชื่นชมทั้งเนื้อหา แกบอกอยู่ตอนหนึ่งคำคมมากที่บอกว่า <coughs> ลูกปืนของตาลิบันเนี่ยอาจจะทำให้ฉัน จะทำให้คนกลัว ไม่กล้าเศร้าสร้อยแต่ว่าลูกปืนลูกนี้ยิงออกไปแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนมาลาลาจะเป็นคนที่สิ้นหวังหมดหวังไม่มีพลังไม่มีแรงบันดาลใจกลายเป็นเด็กที่มีความกล้ากลายเป็นมาลาที่มีความกล้าหาญต่อสู้มุ่งมั่นแล้วจะรณรงค์เพื่อให้กับเด็กในโลกนี้ได้มีโอกาสเรียนหนังสือ
หรือว่าพลังพวกนี้มันจะมาจากสถานการณ์ที่มันโดนบีบบังคับ อยู่ในความยากลำบาก
ก็ส่วนหนึ่งครับ
เราอยู่สบายเกินไปเราลูกหลานเราเลยไม่ได้รู้สึกต้องดิ้นรนต่อสู้อะไรหรือเปล่า
ช่วยใช่ใช่ ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า
แต่ยังว่ากีฬาช่วยได้นะอาจารย์
อย่าง
ถ้าเอาเด็กเข้าไปเล่นกีฬาเนี่ยสถานการณ์ของกีฬามันจะคล้ายๆกับสถานการณ์ที่โดนบีบบังคับต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนเพื่อชัยชนะเพื่ออะไรหลายๆอย่างการมีวินัยหญิงว่ากีฬาแม้ว่าประเทศเราจะสบายแต่ว่ากีฬาน่าจะทำให้สถานการณ์ของเด็ก
ฝึกฝน ครับผม
มีความทะเยอทะยานมีความกล้าหาญมากขึ้นหรือเปล่า
เห็นด้วยผมเห็นด้วยเรื่องนี้
อ่า
ไอ้กีฬานี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องร่างกายได้แล้วการมีวินัยได้แล้ว
อ่าฮะค่ะใช่ค่ะ
ความเข้มแข็งอดทนการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยได้แล้ว
อ่าใช่ใช่ค่ะ
แต่กำลังจะบอกว่ามาลาลาเนี่ยที่ได้รางวัลโนเบลเนี่ยอายุเท่านี้เนี่ยเขาก็พูดว่ารางวัลโนเบลเนี่ยที่เขาได้เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นของเขานะฮะมันเป็นของคนทั้งหมดและหวังว่ารางวัลโนเบลจะแรงบันดาลใจกับผู้นำทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
เห็นความสำคัญกับเรื่องการศึกษาเด็ก
ค่ะ
การใช้แรงงานเด็ก
ค่ะ
การให้เด็กเป็นทาสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงผู้ชายนะฮะ
ค่ะ
มาลาลาเนี่ยนะฮะเขามี UN เขาตั้งวันมาลาลา Day นะ
โอ้โหยิ่งใหญ่เนาะ
ยิ่งใหญ่มาก
อา
ยิ่งใหญ่มากวันที่เขาพูดเนี่ยนะฮะตรงวันเกิดเขาเลย 21 กรกฎาคมเป็นวันมาลาลา
อา ค่ะ
Day
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นวันยิ่งใหญ่วันนี้ให้ความสำคัญเรื่อง ในผู้นำโลกต้องให้ความสำคัญการศึกษาเด็กห้ามเอาเด็กมาเป็นเครื่องมือในการค้าขาย
อืม
มาเด็กมาการใช้แรงงาน
ค่ะ
สุดยอดยอดเยี่ยม
โอ้ นี่เราอยากจะให้มีเด็กไทยที่มีอุดมการณ์มีความกล้าหาญแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะขอคนเดียวเองเหรอคะอาจารย์จริงๆอยากได้หลายๆคนแต่มาสักคนหนึ่งก็ยังดีนะ
สักคนหนึ่ง ไม่ตอน ก็ แหมสักคนหนึ่งเอาเป็นว่ารางวัลแม็กซ์ไซก่อนก็ได้
สักคนหนึ่ง โอ้โฮ
แล้วว่าแม็กซ์ไซเราไม่ได้นานแล้วนะฮะ
ค่ะส่วนมาก
ฮ่องกงเนี่ยตอนนี้เด็ก
จะเป็นผู้ใหญ่ <chuckles> ผู้ใหญ่มากๆอา
ฮ่องกงเนี่ยที่นำทัพไปต่อสู้เรื่องของการรักประชาธิปไตยเนี่ยอันนี้เด็กอายุ17
ค่ะ
ปีนะ
ค่ะ
งั้นเทรนเด็กเนี่ยกำลังมาแรง
จริงๆก็ดังนั้นเพราะเขาเป็นอนาคตของผู้นำประเทศเราเหมือนกันนะคะแล้วฝากไว้ไม่รู้
ใช่
บัญญัติ12ประการของเราจะช่วยได้หรือเปล่าไว้มีโอกาสมาคุยเรื่องนี้กันค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตจากคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมากๆขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะและขอบคุณสำหรับโรงแรมเซ็นทราแกรนด์แอทเซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าวด้วยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆแบบนี้ยามเช้าเหมือนกันเราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคุยกัน
กลับเข้ามา